ถาดเหลี่ยม เราจะใส่ถาดเหลี่ยม แล้วก็อันนี้จะเป็นแกลบดำนะคะ แกลบเผา
ผสม
แกลบดำ
ค่ะ แกลบดำ
เอาไปเผายังไงคะ
อันนี้เผามาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นดินมอส ดินที่มีคุณภาพสูงเรื่องธาตุอาหารแน่นะคะ สำหรับเพาะกล้าเบี้ยนะคะ
ซื้อเหรอคะ หรือว่าทำเอง
อันนี้ยังซื้ออยู่ค่ะยังซื้ออยู่
ค่ะ ขายยังไงคะ ดิน
ดินนี้
ดินมอส
ดินนี้ซื้อมาคือกระสอบละ 350 นะคะ แต่ว่าอยู่นี่พวกหนูจะ ค่ะ จะปรุงดินนะคะ ผสมดินปลูกนะคะ คือเขาจะหมักปุ๋ยหมักแล้วเขาผสมดินปลูก แต่มีพี่น้องเพิ่นมาเอานำอยู่ค่ะ ไปปลูกผักนะคะ ทดลองเบิ่งนะคะ ก็ถือว่าได้ผลดีอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าปลูกรอบแรกเขาผสมดินนี่ คือเขาบ่ได้หดอีหยังหลายค่ะ เพียงแต่ให้น้ำก็เพิ่มพวกปุ๋ยน้ำหมักนะคะ ฮอร์โมนไข่แหน่จักเล็กน้อยจั่งซี้ อาทิตย์ละเทื่อจั่งซี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราจะช่วยลดต้นทุนในการที่เราบ่ต้องใส่ดินมอสหลายนะคะ เราก็เลยมาใส่แกลบดำ แกลบดำนี่เอาพอส่ำว่าครึ่งถาดก่อนนะคะ เราก็จั่งมาใส่ดินมอสนี่ผสม วางเทิงเนาะค่ะ วาง เพราะว่าเราต้องใส่ให้เต็มถาดจั่งซี้นะคะ เมล็ดพันธุ์นี่ก็เก็บไว้เองนะคะ ปลูกปีแรกแล้วก็เราก็เก็บไว้เองได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราต้องเกลี่ยให้ละเอียดก่อน แต่คือในถาดนี่อะค่ะ ที่มันโตแล้วนี่ก็ประมาณอยู่ ก็เป็นพันนะคะ
พันต้น
พันต้นนะคะ ก็ซ่อยประหยัดต้นทุนอยู่ค่ะ แปลงหนึ่งเราสามารถปลูกได้หลายเนาะ ถ้าเราดูแลดีนะคะ เราก็จะได้ขายอยู่ที่สามต้น 20 บาท หรือว่าต้นละ 10 บาทก็ได้นะคะ แต่ถ้ามันก็ขึ้นอยู่ว่าเราปลูกถี่ปลูกห่างจั่งซี้นะคะ ถ้าเราปลูกห่าง เราดูแลดีค่ะ ก็ได้ขาย ต้นมันจะอ่อนจะกรอบนะคะ แต่ถ้าหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวเวลาเฮาใส่เมล็ดแล้ว เฮาจะใส่กระสอบก็ได้ค่ะ กระสอบ เฮาเอาใส่ในกระสอบ เพราะว่าจะเพิ่มอุณหภูมินะคะ อากาศมันหนาวมันก็จะเกิดนะคะ ค่ะ ซ่อยอบ เริ่มแตกงอก เริ่มงอกออกแล้วค่ะ ขนาดนี้เฮาก็ลงแปลงได้นะคะ แต่เวลาเฮา อันนี้ถาดนี่ มันก็จะมีอยู่สองแบบเนาะค่ะ เพิ่นจะใส่แบบถาดบล็อกก็ได้จังซี้นะคะ ออกมาได้ประมาณ 4-5 มื้อ เฮาก็เริ่มใส่ เอามาใส่ถาดบล็อก ตอนนั้นก็สิเฮ็ดให้ต้นแข็งแรง แล้วก็ป้องกันการเสียหลายนะคะ ถ้าเฮาเอาแบบนี้ มันต้องเบิ่งอากาศนำ ถ้าเฮารดน้ำให้ชุ่มให้เปียกก็บ่เสียหาย คือบ่ตายหลายจังซี้นะคะ อันนี้เราก็รดนะคะ รดน้ำ ค่ะ 2-3 มื้อก็เกิดแล้วค่ะ เวลาเฮารดเฮาก็ต้องยกสูงแน่นอน มันจั่งน้ำบ่อันนั้นนะคะ ได้แล้ว
อันนี้เอาไว้ 3 วันก็จะเติบโตนะคะ เป็นต้นนะคะ กระบะนี้ประมาณ 20 วันนะคะ เป็นต้นอย่างนี้ แล้วก็กระบะนี้ประมาณได้ 1,000 กว่าต้นนะคะ แล้วเราก็ถอนหนึ่งต้นนี้นะคะ ไปลงที่แปลงหรือไปลงที่กระถางที่เราจะปลูกนะคะ นี่นะคะ จากที่เป็นปลูกในกระบะนั้นก็มาแบ่งลงบล็อกนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้าที่อยู่ในบล็อกนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาแยกใส่บล็อก ถ้าใครพื้นที่น้อยนะคะ ใช้วิธีปลูกแบบนี้ก็ได้นะคะ ไว้ปลูกทานเอง ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ ปลูกเองทานเองสบายใจ ปลอดภัยไร้สารเคมี ปลูกในโรงเรือนนะคะ กางมุ้งให้ กางมุ้งใช้สแลนนะคะ ไว้ทานในบ้านนะ น่าจะเก็บทานไม่ทันแน่เลย ถ้าเหลือเยอะ มีเยอะก็แบ่งขายนะคะ เป็นแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงได้อีกรูปแบบหนึ่งค่ะ อันนี้ใช้ระบบรดน้ำแบบสปริงเกอร์เลยนะคะ ไม่ต้องเดินรดเอง วางท่อไว้เรียบร้อย นี่ทดลองเปิดน้ำแล้วนะคะ เป็นละอองฝอย